กราบเรียนอาจารย์ประจำวิชาที่เคารพ และสวัสดีเพื่อนๆนักศึกษาทุกท่านค่ะ ดิฉันนางสาวธนดีจับใจเหมาะ วันนี้มานำเสนอเกี่ยวกับภาษีสรรพสามิต โดยมีสมาชิกทั้งหมด ห้า ท่าน หนึ่ง นางสาวคณิษฐาพรสมจิต สอง นางสาวธนดีจับใจเหมาะ สาม นายชัยสิทธิ์ด้วงช้าง สี่ นายชาคริตเสนานิมิตร และ ห้า นายบุญส่งพดุงรัตน์ ลำดับต่อไปขอเชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ ภาษีสรรพสามิตเป็นภาษีทางอ้อมประเภทหนึ่งที่รัฐจัดเก็บภาษีจากการผลิต การขาย หรือการนำเข้าสินค้าบางประเภท ตลอดจนกิจกรรมบางอย่างที่มีลักษณะก่อให้เกิดผลกระทบต่อเศรษฐกิจ สังคม และสิ่งแวดล้อม เช่น สุรา ยาสูบ น้ำมัน รถยนต์ เครื่องดื่มที่มีน้ำตาลสูง หรือการพนัน โดยมีจุดมุ่งหมายไม่เพื่อสร้างรายได้ให้แก่รัฐ แต่ยังเป็นเครื่องมือในการควบคุม พฤติกรรมของผู้บริโภคและผู้ประกอบการด้วย การจัดเก็บภาษีสรรพสามิตจึงเป็นแนวทางที่รัฐบาลใช้ในการสร้างสมดุลระหว่างรายได้ของประเทศ กับการรักษาคุณภาพชีวิตของประชาชน โดยเฉพาะการลดผลกระทบจากสินค้าและบริการ ที่อาจเป็นผลกระทบต่อสุขภาพและสิ่งแวดล้อม เช่น การจัดภาษีเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ยาสูบ ซึ่งอาจจะช่วยลดอัตราการบริโภคและผลเสียต่อสุขภาพของประชาชนในระยะยาว ภาษีสรรพสามิตคือ ภาษีการขายเฉพาะที่เรียกเก็บจากสินค้าและบริการบางประเภท ซึ่งมีเหตุผลสมควรที่จะต้องรับภาระภาษีสูงกว่าปกติ ได้แก่ หนึ่ง สินค้าหรือบริการเพื่อความสำราญที่ฟุ่มเฟือย หรือไม่จำเป็นต่อชีวิตประจำวัน สอง สินค้าบริการที่บริโภคแล้วอาจเกิดอันตรายต่อผู้บริโภค และมีผลเสียต่อสุขภาพ สาม สินค้าหรือบริการที่มีแนวโน้มขัดต่อศีลธรรมอันดีของประชาชน สี่ สินค้าที่รับผลประโยชน์เป็นพิเศษจากรัฐ หรือก่อให้เกิดภาระต่อรัฐที่จะต้องสร้างสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ เพื่อให้บริการผู้บริโภค ห้า สินค้าหรือบริการที่ก่อให้เกิดมลภาวะหรือทำลายสิ่งแวดล้อม
ภาษีสรรพสามิตคืออะไร เคยได้ยินชื่อนี้ใช่ไหมครับ ภาษีสรรพสามิตถามว่าจัดเก็บโดยใคร หน่วยงานที่มีหน้าที่จัดเก็บเนี่ยก็คือกรมสรรพสามิตครับ โดยสินค้าหรือว่าบริการที่ต้องเสียนะครับ มีอะไรบ้างนะครับ คิดภาพง่ายๆครับ ก็จะมีสินค้าบริการที่มีลักษณะฟุ่มเฟือยครับ เป็นของที่มีผลประโยชน์พิเศษจากรัฐ ไปจนถึงของที่มีผลเสียต่อสุขภาพศีลธรรมอันดี แล้วก็เป็นสินค้าที่มีภาระต่อรัฐบาลนะครับต่างๆ ไปจนถึงผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม กลุ่มนี้เนี่ยจะต้องเสียภาษีสรรพสามิตครับ ซึ่งตัวอย่างมีอะไรบ้างครับ ก็มีน้ำมันผลิตภัณฑ์น้ำมันต่างๆนะครับ เครื่องดื่มบางประเภทอ่ะเหล้าสุราอะไรพวกนี้นะครับ เครื่องใช้ไฟฟ้าแบตเตอรี่รถยนต์นะครับ รถจักรยานยนต์ รวมถึงเครื่องดื่มบางประเภทที่กฎหมายกำหนดนะครับ ก็อาจต้องเสียภาษีสรรพสามิตด้วย ผู้ที่มีหน้าที่เสียภาษีนะครับคือผู้ผลิตนะครับ ผู้นำเข้าสินค้า และก็ผู้ประกอบการกิจการสถานบริการนะครับต่างๆ ก็จะต้องเสียด้วย รวมถึงกฎหมายอาจจะกำหนดบุคคลบางประเภทให้เสียด้วยนะครับ อันนี้เป็นภาษีที่อาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับตัวเราโดยตรงนะครับ แต่ว่ามันก็จะมีผลต่อราคาสินค้าหรือบริการที่เราไปซื้อนั่นแหละครับ
วัตถุประสงค์ในการจัดเก็บภาษีสรรพสามิตคือเพื่อหารายได้มาพัฒนาประเทศ และเพื่อเป็นเครื่องมือในการควบคุมการบริโภคของประชาชน โดยเฉพาะสินค้าที่ไม่จำเป็นต่อการดำรงชีพ สินค้าที่ต้องเสียภาษีสรรพสามิตจำแนกเป็น ยี่สิบเอ็ด ตอนดังต่อไปนี้ ตอนที่ หนึ่ง สินค้าน้ำมัน และผลิตภัณฑ์น้ำมันได้แก่ น้ำมันเบนซิน น้ำมันก๊าซ น้ำมันเชื้อเพลิงสำหรับเครื่องบินไอพ่น น้ำมันดีเซล เป็นต้น ตอนที่ สอง สินค้าเครื่องดื่ม คือ สองจุดหนึ่ง เครื่องดื่มที่ไม่มีแอลกอฮอล์หรือมีแอลกอฮอล์ด้วยปริมาตรไม่เกินร้อยละ ศูนย์จุดห้า อันบรรจุในภาชนะหรือผนึกไว้แต่ไม่รวมถึงน้ำหรือน้ำแร่ธรรมชาติ น้ำกลั่นหรือน้ำกรองสำหรับดื่มโดยไม่ปรุงแต่ง เครื่องดื่มซึ่งผู้ผลิตได้ผลิตขึ้นเพื่อขายปลีกโดยเฉพาะ น้ำนมจืด น้ำนมอื่นๆ ตามมาตรฐานกำหนดไว้ว่าด้วยอาหาร เครื่องดื่มซึ่งมีลักษณะเป็นเกล็ดน้ำแข็ง เครื่องดื่มตามที่รัฐมนตรีประกาศกำหนด สองจุดสอง หัวเชื้อเข้มข้นเฉพาะที่ใช้กับเครื่องผลิต เครื่องดื่มพร้อมดื่มเพื่อขายให้กับผู้บริโภคณจุดขายปลีก สองจุดสาม อาหารชนิดเหลวหรือผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร ตอนที่ สาม สินค้าเครื่องไฟฟ้า คือผลิตภัณฑ์ที่ใช้พลังงานไฟฟ้ารวมถึงสิ่งที่ใช้ประกอบกับไฟฟ้า สี่ สินค้าแบตเตอรี่ ห้า สินค้าแก้วหรือเครื่องแก้ว หก สินค้ารถยนต์ เจ็ด สินค้ารถจักรยานยนต์ แปด สินค้าเรือ เก้า สินค้าผลิตภัณฑ์เครื่องหอมหรือเครื่องสำอาง สิบ สินค้าพรมหรือสิ่งทอปูพื้นอื่นๆ สิบเอ็ด สินค้าหินอ่อนหรือหินแกรนิต สิบสอง สินค้าสารทำลายชั้นบรรยากาศ สิบสาม สินค้าสุรา สิบสี่ สินค้ายาสูบ สิบห้า สินค้าไพ่ สิบหก สินค้าอื่นนอกเหนือจากสินค้าตอนที่ หนึ่งถึงสิบห้า สิบเจ็ด กิจการบันเทิงหรือหย่อนใจ สิบแปด กิจการเสี่ยงโชค สิบเก้า กิจการที่มีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม ยี่สิบ กิจการที่ได้รับอนุญาตหรือสัมปทานจากรัฐ และ ยี่สิบเอ็ด บริการอื่นๆ นอกเหนือจากตอนที่ สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบ ตามที่กำหนดโดยพระราชกฤษฎีกา
ผู้มีหน้าที่เสียภาษีสรรพสามิต หนึ่ง ผู้ประกอบการอุตสาหกรรม ผู้ที่ผลิตสินค้าที่ต้องเสียภาษีสรรพสามิตภายในประเทศ เช่น โรงงานผลิตเครื่องดื่ม แบตเตอรี่ รถยนต์ เป็นต้น สอง ผู้นำเข้า ผู้ที่นำเข้าสินค้าที่ต้องเสียภาษีสรรพสามิตจากต่างประเทศเข้ามาในราชอาณาจักร สาม ผู้ประกอบการกิจการสถานบริการ ผู้ที่ดำเนินกิจการสถานบริการที่จะต้องเสียภาษีสรรพสามิต เช่น สถานบันเทิง สนามแข่งม้า สนามกอล์ฟ เป็นต้น ผู้อื่นตามพระราชบัญญัตินี้กำหนดให้เป็นผู้มีหน้าที่เสียภาษีสรรพสามิต เช่น ผู้ดัดแปลงรถยนต์ หรือกระทำการใดๆต่อรถกระบะให้เป็นรถรถยนต์นั่งหรือรถโดยสารที่มีที่นั่งไม่เกินสิบคน โดยผู้ประกอบการไม่ใช่ผู้ประกอบอุตสาหกรรม วิธีการเก็บภาษีสรรพสามิตมีสองลักษณะดังนี้ หนึ่ง เก็บตามราคาหรือมูลค่า การเก็บเป็นร้อยละของราคาสินค้าหรือบริการ ข้อดีของการเก็บภาษีตามมูลค่าคือ มีความเป็นธรรม เนื่องจากสินค้าที่มีคุณภาพสูง ราคาสูง ต้องเสียภาษีสูง ตรงกันข้ามสินค้าคุณภาพต่ำ ราคาต่ำ ย่อมเสียภาษีต่ำด้วย ทำให้ผู้มีรายได้น้อย ซึ่งปกติบริโภคสินค้าราคาต่ำ เสียภาษีน้อยกว่า ผู้บริโภคสินค้าชนิดเดียวกันที่มีราคาสูงกว่า สอง เก็บตามปริมาณหรือสภาพ การเก็บภาษีตามปริมาณ ตามหน่วย ตามน้ำหนัก หรือตามปริมาตรของสินค้านั้นๆ เช่น การเก็บสุราต่อลิตร เก็บภาษียาสูบต่อน้ำหนัก เป็นกรัม โดยไม่คำนึงถึงราคาสินค้านั้นๆ ว่ามีราคาสูงหรือต่ำกว่ากัน จึงทำให้สินค้าชนิดเดียวกัน ไม่ว่าราคาสูงหรือต่ำ ต้องเสียภาษีเท่ากัน จึงถือว่าไม่เป็นธรรมสำหรับผู้มีรายได้น้อย ข้อดีคือ มีความสะดวก รวดเร็ว ง่ายต่อการจัดเก็บ แสตมป์สรรพสามิต คือแสตมป์ที่รัฐบาลทำหรือจัดให้มีขึ้นเพื่อใช้ในการจัดเก็บภาษี ตามพระราชบัญญัติภาษีสรรพสามิต พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบ แบ่งออก สาม ชนิดคือ หนึ่ง แสตมป์เครื่องดื่ม แสตมป์เครื่องดื่มมี สอง ชนิดคือ หนึ่งจุดหนึ่ง แสตมป์เครื่องดื่มสำหรับเครื่องดื่มที่ผลิตในราชอาณาจักร หนึ่งจุดสอง แสตมป์เครื่องดื่มสำหรับเครื่องดื่มที่นำเข้ามาในราชอาณาจักร สอง แสตมป์สุรา แสตมป์สุรามี สาม ชนิดคือ สองจุดหนึ่ง แสตมป์สุราสำหรับสุราที่ผลิตในราชอาณาจักรที่ผลิต สองจุดสอง แสตมป์สุราสำหรับสุราที่นำเข้ามาในราชอาณาจักร สองจุดสาม แสตมป์สุราสำหรับสุราที่ผลิตในราชอาณาจักร หรือนำเข้ามาในราชอาณาจักร ซึ่งมีการแสดงและขายในคลังสินค้าทัณฑ์บนที่ตั้งอยู่ในสนามบิน ที่เป็นด่านศุลกากร เพื่อจำหน่ายให้แก่ผู้เดินทางเข้ามาในราชอาณาจักร สาม แสตมป์ยาสูบ แสตมป์ยาสูบมี สาม ชนิดคือ สามจุดหนึ่ง แสตมป์ยาสูบสำหรับยาสูบชนิดบุหรี่ซีกาแรตที่ผลิตในราชอาณาจักร สามจุดสอง แสตมป์ยาสูบสำหรับยาสูบชนิดอื่นที่ผลิตในราชอาณาจักร นอกจากบุหรี่ซีกาแรต สามจุดสาม แสตมป์ยาสูบสำหรับยาสูบที่นำเข้ามาในราชอาณาจักร การปิดแสตมป์สรรพสามิต หนึ่ง สำหรับเครื่องดื่มที่ผลิตในราชอาณาจักร ให้ปิดแสตมป์สรรพสามิตที่ปากภาชนะที่บรรจุเครื่องดื่มในลักษณะ ซึ่งถ้าได้เปิดภาชนะนั้นแล้ว แสตมป์สรรพสามิตนั้นจะต้องถูกทำลาย สอง สำหรับเครื่องดื่มที่นำเข้ามาในราชอาณาจักร ให้ปิดแสตมป์สรรพสามิตหนึ่งดวงที่ภาชนะบรรจุเครื่องดื่ม ให้แนบสนิทจนไม่สามารถแกะลอกมาใช้ซ้ำได้ ในตำแหน่งที่สามารถมองเห็นได้ชัด ตามชนิด สาม เครื่องดื่มบรรจุภาชนะประเภทขวด ให้ปิดแสตมป์สรรพสามิตทด หรือสิ่งผนึกภาชนะอื่น ซึ่งใช้ผนึกภาชนะนั้นได้ในทำนองเดียวกับฝาหรือจุกของ สี่ เครื่องดื่มบรรจุภาชนะประเภทกล่อง กระป๋อง หรือบรรจุภาชนะอื่น ๆ ให้ปิดแสตมป์สรรพสามิตด้านบนหรือด้านข้างของภาชนะบรรจุเครื่องดื่มนั้น
ความรับผิดชอบในการเสียภาษีสรรพสามิต หนึ่ง ในกรณีที่สินค้าผลิตในประเทศ หากสินค้าอยู่ในโรงงาน เสียภาษีเมื่อนำออกจากโรงงาน หากสินค้าอยู่ในคลังสินค้าทัณฑ์บน เขตปลอดอากร เขตประกอบการเสรี เสียภาษีเมื่อนำออกจากพื้นที่เหล่านั้น เว้นแต่นำกลับไปเก็บในโรงงานหรือคลังเดิม สอง ในกรณีที่สินค้านำเข้า เสียภาษีพร้อมกับอากรศุลกากร ยกเว้นหากนำเข้าไปเก็บในคลังสินค้าทัณฑ์บน เขตปลอดอากร เขตประกอบการเสรี จะเสียภาษีเมื่อนำออกจากพื้นที่ดังกล่าว สาม ในกรณีบริการ เสียภาษีเมื่อได้รับชำระค่าบริการ หากภาษีมูลค่าเพิ่มเกิดขึ้นก่อนรับชำระ ให้ถือว่าการเสียภาษีสรรพสามิตเกิดขึ้นพร้อมกันกับแวต สี่ รถยนต์ดัดแปลง เสียภาษีเมื่อดัดแปลงเสร็จสิ้น คำนวณจากค่าจ้างแรงงานดัดแปลง ค่าวัสดุอุปกรณ์ ต้องไม่ต่ำกว่าเกณฑ์ขั้นต่ำที่อธิบดีกำหนด อัตราค่าธรรมเนียมและพิกัดอัตราภาษีสรรพสามิต ค่าธรรมเนียมเกี่ยวกับคลังสินค้าทัณฑ์บนและเครื่องหมายภาษี ตั้งคลังสินค้าทัณฑ์บน หกหมื่น บาท ค่าธรรมเนียมรายปีคลัง หกพัน บาท จดทะเบียนเครื่องหมายภาษี สามพัน บาท ผลิตต่ออายุเครื่องหมาย หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท ควบคุมการผลิตเครื่องหมาย สามหมื่น บาทต่อเดือน ค่าธรรมเนียมใบอนุญาตเกี่ยวกับสุรา สุราขาวเล็ก เจ็ดพันห้าร้อย บาท สุราอื่นๆ หกหมื่น บาท สุราแช่เล็ก หนึ่งพันแปดร้อย บาท สุราแช่อื่นๆ หกหมื่น บาท ค่าธรรมเนียมใบอนุญาตนำเข้าขายสุรา นำเข้าสุรา หนึ่งพันสองร้อย บาท ขายสุราครั้งละมากกว่าหรือเท่ากับ สิบ ลิตร หกร้อย บาท ถึง ห้าพัน บาทต่อปี ขายสุราครั้งละน้อยกว่า สิบ ลิตร สามร้อย บาท ถึง สองพัน บาทต่อปี ค่าธรรมเนียมใบอนุญาตผลิตยาสูบ ซิกาเรต ยาสูบอื่น ผลิตภัณฑ์ยาสูบ สามพันหกร้อย บาท ถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท ยาเส้นที่ผู้ปลูกผลิตเอง สามร้อยสามสิบ บาท ยาเคี้ยว ยาเส้นปรุง เจ็ดพันห้าร้อย บาท ค่าธรรมเนียมขายยาสูบ ส่ง ปลีก ขายส่ง หนึ่งร้อย ถึง หนึ่งพันสองร้อย บาทต่อปี ขายปลีก หนึ่งร้อย ถึง ห้าร้อย บาทต่อปี ขายผลิตภัณฑ์ยาสูบ หนึ่งพันสองร้อย บาทต่อปี
ค่าธรรมเนียมเกี่ยวกับใบอนุญาตในการขาย ใบยาสูบยาเส้นและไพ่นะครับ ซื้อใบยาแห้ง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท นำเข้าส่งออกใบยายาสูบ สามร้อย บาท ผลิตไพ่ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท ขายไพ่ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งพันสองร้อย บาทต่อปี นำเข้าไพ่ สามร้อย บาท สำหรับใบแทนและการโอนใบอนุญาต ใบแทนใบอนุญาตคือครึ่งหนึ่งของค่าธรรมเนียมเดิมแต่ไม่เกิน หนึ่งร้อย บาท การโอนใบอนุญาตคือครึ่งหนึ่งของค่าธรรมเนียมประเภทนั้นๆ สำหรับบัญชีพิกัดอัตราภาษีสรรพสามิต เช่น ตอนที่ หนึ่ง สินค้าน้ำมัน อัตราภาษีสรรพสามิต อัปเดตล่าสุดเมื่อปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด อัตราภาษีคิดเป็นบาทต่อลิตร หรือบาทต่อกิโลกรัม ประเภทน้ำมัน น้ำมันเบนซิน อัตราภาษีโดยประมาณ หกจุดห้าศูนย์ ถึง เจ็ดจุดห้าศูนย์ บาทต่อลิตร น้ำมันแก๊สโซฮอล์ เก้าสิบเอ็ด และ เก้าสิบห้า อัตราภาษีโดยประมาณ ห้าจุดแปดห้า ถึง หกจุดเจ็ดห้า บาทต่อลิตร น้ำมัน อี ยี่สิบ อัตราภาษีโดยประมาณ ห้าจุดสองศูนย์ ถึง หกจุดศูนย์ศูนย์ บาทต่อลิตร น้ำมัน อี แปดสิบห้า อัตราภาษีโดยประมาณ ศูนย์จุดเก้าเจ็ดห้า ถึง หนึ่งจุดหนึ่งสองห้า บาทต่อลิตร น้ำมันดีเซล บี เจ็ด บี สิบ และ บี ยี่สิบ อัตราภาษีโดยประมาณ ห้าจุดเก้าเก้า ถึง หกจุดเก้าสอง บาทต่อลิตร ก๊าซ แอล พี จี ที่ใช้ในภาคขนส่ง อัตราภาษีโดยประมาณ สองจุดหนึ่งเจ็ด บาทต่อกิโลกรัม และก๊าซ เอ็น จี วี ที่ใช้ในภาคขนส่งได้รับการยกเว้นนะครับ ตอนที่ สิบสาม สินค้าประเภทสุรา อัตราภาษีสรรพสามิต อัปเดตล่าสุด เมื่อปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด อัตราภาษีคิดเป็นบาทต่อลิตร หรือบาทต่อกิโลกรัม สำหรับอัตราภาษีสุราแช่เพื่อการค้า เช่นเบียร์ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ หรือ สี่ร้อยสามสิบ บาทต่อลิตร ที่มีแอลกอฮอล์บริสุทธิ์ ไวน์สปาร์กิ้งไวน์องุ่น คิดเป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ หรือ หนึ่งพัน บาทต่อลิตร ไวน์องุ่นที่มีแอลกอฮอล์แรงเกิน เจ็ดเปอร์เซ็นต์ คิดเป็น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หรือ เก้าร้อย บาทต่อลิตร สำหรับสุราแช่อื่นๆ เช่น อุกระแช่สาโท ที่ดีกรีน้อยกว่า เจ็ด หรือเท่ากับ เจ็ด ดีกรี คิดเป็น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หรือ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อลิตร ผสมสุรากลั่นที่ดีกรีมากกว่า เจ็ดเปอร์เซ็นต์ คิดเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ หรือ สองร้อยห้าสิบห้า บาทต่อลิตร และอื่นๆ คิดเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ หรือ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อลิตร อัตราภาษีสุราแช่ที่ผลิตไม่เพื่อการค้า แก้ไขล่าสุดนะครับผม เช่น เบียร์ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หรือ สี่ร้อยสามสิบ บาทต่อลิตร ไวน์สปาร์กิ้งไวน์องุ่น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หรือ หนึ่งพัน บาทต่อลิตร ไวน์องุ่นแอลกอฮอล์แรงเกิน เจ็ด ดีกรี คิดเป็น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หรือ เก้าร้อย บาทต่อลิตร สุราแช่อื่นๆ เช่น อุกระแช่สาโท ที่ดีกรีไม่เกิน เจ็ดเปอร์เซ็นต์ คิดเป็น ศูนย์ บาท หรือ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อลิตร ผสมสุรากลั่นที่ดีกรีเกิน เจ็ดเปอร์เซ็นต์ คิดเป็น ศูนย์ บาท หรือ สองร้อยห้าสิบห้า บาทต่อลิตร อื่นๆ คิดเป็น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หรือ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อลิตร
ตอนที่ สิบเจ็ด กิจการบันเทิงหรือย้อนใจ กิจการสถานบันเทิงเช่นไนท์คลับ ดิสโกเทค ผับบาร์ ค็อกเทลเลาส์ สถานบริการอื่นๆที่มีการให้ความบันเทิงเช่นดนตรีสด เต้นรำหรือโชว์ อัตราภาษีเดิมอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายรับทั้งหมด ชั่วคราวปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึงปี สองพันหกร้อยหกสิบแปด ลดเหลือ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของรายรับเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ กิจการเพื่อความสนุกสนานหรือเล่นเพื่อผ่อนคลาย เช่น ลานโบว์ลิ่ง สนามกอล์ฟหรือสนามไดร์กอล์ฟ สนามแข่งรถ สนามขี่ม้า สนามยิงปืน คาราโอเกะ กิจกรรมเกมในห้างบางประเทศ อัตราภาษีระหว่าง สิบเปอร์เซ็นต์ ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้หรือค่าบริการขึ้นกับกิจกรรม บริการหรือกิจกรรมพิเศษที่ใช้พื้นที่ หรือระบบจัดแสดง เช่น โรงภาพยนตร์ โรงมโหสถ การจัดแสดงคอนเสิร์ต การแสดงโชว์ กรณีเก็บค่าเช่า การแสดงละคร เช่น อโปร่า บัลเล่ต์ อัตราภาษีมาอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าบริการ รายได้จากตั๋วแต่บางกิจกรรมได้การยกเว้น เช่น งานมโหสถสาธารณประโยชน์ การยื่นแบบแสดงรายการและการชำระภาษีสรรพามิต การจดทะเบียนสรรพานิชผู้ประกอบอุตสาหกรรม ผู้นำเข้าหรือผู้ประกอบกิจการ สถานบริการ ต้องยื่นคำขอจดทะเบียนสรรพานิชภายใน สามสิบ วันนับตั้งแต่วันที่พระราชดำรัสภาษีสรรพานิช พศสองพันหกร้อยหกสิบ มีผลบังคับใช้กับสินค้าหรือบริการนั้น ในกรณีที่เริ่มประกอบอุตสาหกรรม เริ่มนำเข้าหรือเริ่มประกอบกิจการสถานบริการ ต้องยื่นคำขอจดทะเบียนสรรพานิชภายใน สามสิบ วัน ก่อนเริ่มผลิต เริ่มนำเข้าสินค้าหรือเริ่มให้บริการ หากผู้ประกอบอุตสาหกรรมหรือผู้ประกอบกิจการบริการมีโรงงานอุตสาหกรรม หรือสถานบริการหลายแห่ง ต้องแยกยื่นคำขอเป็นราย โรงงานอุตสาหกรรมหรือสถานบริการ การยื่นแบบแสดงรายการและการชำระภาษีสรรพานิชกรณีสินค้าที่ผลิตในราชอาณาจักร ผู้ประกอบอุตสาหกรรมต้องยื่นแบบแสดงรายการภาษี พร้อมชำระภาษีก่อนความรับผิดในการเสียภาษีที่จะเกิดขึ้น ยกเว้นกรณีที่ความรับผิดในการเสียภาษีเกิดขึ้น พร้อมกับความรับผิดในการเสียภาษีมูลค่าเพิ่ม ให้ยื่นแบบและชำระภาษีภายในวันที่ สิบห้า ของเดือน ถัดจากเดือนที่มีความรับผิด หรือก่อนนำสินค้าออกจากโรงอุตสาหกรรม คลังสินค้าทัณฑ์บน กรณีสินค้านำเข้า ผู้นำต้องยื่นแบบแสดงรายการภาษี พร้อมชำระภาษีในเวลาที่ออกใบขนส่ง ตามกฎหมายว่าด้วยกรมศุลกากร กรณีบริการผู้ประกอบกิจการสถานบริการต้องยื่นแบบชำระภาษีพร้อมชำระภาษีภายในวันที่ สิบห้า ของเดือนถัดจากเดือนที่มีความรับผิดในการเสียภาษีเกิดขึ้น กรณีอื่นๆ ผู้ที่มีหน้าที่เสียภาษีต้องยื่นแบบแสดงรายการภาษีพร้อมชำระภาษีภายในวันที่ สิบห้า ของเดือนถัดจากเดือนที่มีความรับผิดในการเสียภาษีเกิดขึ้น ผู้ประกอบการอุตสาหกรรม ผู้นำเข้าหรือผู้ประกอบกิจการสถานบริการที่ได้รับสิทธิยกเว้นภาษีจะไม่มีหน้าที่ยื่นแสดงรายการภาษีสำหรับสินค้าหรือบริการได้รับการยกเว้นนั้น สถานที่ยื่นแบบแสดงรายการภาษีสรรพสามิต ผู้ประกอบอุตสาหกรรมยื่น ณ สำนักงานสรรพสามิตพื้นที่สาขา หรือสำนักงานสรรพสามิตพื้นที่โรงงานอุตสาหกรรมตั้งอยู่ ผู้ประกอบกิจการสถานบริการยื่น ณ สำนักงานสรรพสามิตพื้นที่สาขา หรือสำนักงานสรรพสามิตพื้นที่สถานบริการตั้งอยู่ ผู้นำเข้ายื่นตามแบบที่กฎหมายกำหนดว่าด้วยศุลกากรกำหนด ณ สำนักงานศุลกากรหรือด่านศุลกากร หรือที่กรมศุลกากรกำหนด และหากมีการยื่นแบบและชำระภาษีเพิ่มเติม ให้ยื่น ณ สำนักงานสรรพสามิตพื้นที่ที่สถานประกอบการสำนักงานใหญ่ตั้งอยู่ กรณีอื่น ๆ ยื่นในสำนักงานสรรพสามิตพื้นที่สาขา หรือสำนักงานสรรพสามิตพื้นที่ที่มีผู้หน้าที่เสียภาษีอยู่ในเขตท้องที่นั้น สามารถยื่นแบบผ่านระบบเครือข่ายอินเทอร์เน็ตและเว็บไซต์ของกรมสรรพสามิตได้
กลุ่มภาษีสรรพสามิตบทเรียนที่ แปด ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอขอบคุณครับ